จะสอนวิธีการตั้งค่ากล้องบันทึกนะครับ กล้องบันทึกตัวนี้กล้องรุ่น A8 คนใช้ค่อนข้างเยอะกล้องค่อนข้างจะเสถียรหน่อย ภาพหน้าคมชัด Full HD 1290p โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการตั้งค่ากล้อง ตั้งวันที่แล้วก็วิธีการลบ memory นะครับ กล้องพอติดตั้งเสร็จแล้ววันที่มันจะเป็นประมาณอย่างเงี้ยเนี่ย มันจะขึ้นมาแบบเนี้ยมันจะไม่ตรง เดี๋ยวผมจะตั้งค่านะครับ ตอนนี้กล้องบันทึกอยู่ให้เราสังเกตดูตรงที่ ตัวเลขสีแดงๆที่มันวิ่งอยู่เงี้ย คือกล้องมันทำงานอยู่เราจะไม่สามารถกดอะไรได้ ให้เรากดปุ่ม โอเคก่อน ส่วนมากกล้องทุกรุ่นนะครับ ก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละ ให้กดโอเคเพื่อให้มันหยุดบันทึกก่อน ทีนี้เรากดเข้าไปที่เมนูนะครับ เมนูมุมล่างขวา หนึ่งที่มันจะเป็นการตั้งค่าความละเอียดของกล้อง ความละเอียดเนี่ยกล้องเกี่ยวกับเรื่องภาพนะครับ เราจะไป ตั้งค่าวันที่ก่อน กดเมนูอีกหนึ่งทีปุ๊บมันจะมาที่ประแจนะครับ เห็นไหมครับ โอเค อันแรก ความสว่างของหน้าจอ มันจะเขียนว่า LED อันนี้คือการตั้งค่าให้ตัวจอเวลาขับรถไปแล้วให้จอมันดับหรือเปล่า ดับแต่บันทึกอยู่นะครับ แล้วแต่ลูกค้าต้องแล้วแต่ลูกค้าต้องการแบบไหน ผมจะเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ที่การตั้งค่าวิดีโอตั้งค่าวันที่และเวลาก่อน กดโอเคเข้ามานะครับ ให้เราเลือกเราก็ตั้งไป 2019 เดือนนี้เดือน 7 วันนี้วันที่ 11 นะครับ 11 เดือน 7 ตอนนี้เวลา 11 โมง22 นาที ดูจากนาฬิกาหน้ารถ ให้เรากดโอเคนะครับ มาจนสุด แล้วเรากดเมนู มันก็จะออกมาหน้าเดิม ทีนี้วิธีการ format การ์ดเวลาการ์ดเต็มนะครับ ให้กดเลื่อนลงมาอีก ที่คำว่า format แล้วก็กดเลือกที่ยืนยัน เท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยครับ ทีนี้เรามาพูดถึง เมนูแรกบ้างว่ามันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ อันที่จำเป็นเวลาเราติดตั้ง เดี๋ยวผมขอหาก่อนมันจะมี นี่ครับตัวนี้สำคัญมาก การตรวจจับแรงโน้มถ่วงนะครับ เข้ามาส่วนมากแนะนำให้ตั้งเป็นปิดนะครับ ตัวนี้แหละตัวที่จะทำเต็มการตรวจจับแรงโน้มถ่วงคืออะไร ถ้าเกิดว่ารถเราอ่ะ ขับแล้ว กระแทก กล้องมันรับการสั่นแล้วกล้องมันก็จะเก็บไฟล์ไว้มากๆจนเมมมันก็จะเต็มครับ มันเต็มเพราะเหตุผลนี้ แล้วแต่บางท่านก็ถ้าเปิดไว้อย่างเวลารถสั่นปุ๊บกล้องมันจะติดขึ้นมาบันทึก แต่ว่า แก้ปัญหาเรื่องเมมเต็มได้ในระดับหนึ่งนะครับ ให้เราปิดไว้ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรละ ตอนนี้กล้องตัวนี้ ผมต่อให้มีกล้องถอยด้วย เดี๋ยวผมจะใส่เกียร์ถอยให้ดูนะครับ พอใส่เกียร์ถอยปุ๊บกล้องหลังมันก็จะตัดขึ้นมาเป็นเกียร์ถอยให้ เป็นกล้องถอยให้เรา ปลดเกียร์ปุ๊บมันก็จะกลับมาเหมือนเดิม กล้องทั้งหน้าทั้งหลังบันทึกพร้อมกันนะครับ จะแยกเป็น2ไฟล์ กล้องหลังจะความละเอียดต่ำกว่ากล้องหน้าความละเอียดเป็น Full HD เดี๋ยวผมกดเข้าไปให้ดู มันให้เราเลือกได้ อันนี้ครับความละเอียดหน้าจอ เนี่ย มี 1296p 1080p 720p ตั้งให้มันละเอียดสุดไว้เลยครับ ดีมาก เวลามีปัญหา เราจะได้เอาภาพมาดูแบบชัดๆ หลังจากเราตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ กลับมาหน้านอก กลับมาหน้านี้ กล้องมันจะไม่บันทึก ให้เรากดโอเคอีกหนึ่งที เฉพาะครั้งที่เราตั้งค่านะครับ แต่ว่าครั้งต่อไปถ้าเราดับกุญแจปุ๊บ เปิดกุญแจมา มันก็จะบันทึกอัตโนมัติทุกครั้ง
ถ้าดูคลิปแล้วถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ